สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านรถกระบะทรงสวยๆนะคะ ราคา 89,000 บาท Mitsubishi Lancer Cedia นะคะ รถยนต์ปี 03 นะคะ สีขาวค่ะล้อแม็กสวยตามรูปเลยนะคะ รถยนต์บ้านๆราคาหลักหมื่นค่ะ ทรงดีนะคะทุกท่าน สีสันรอบคันตามรูปนะคะ มีริ้วรอยเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ภายในก็สะอาดตานะคะ มาในราคา 89,000 บาท เกียร์ออโต้นะคะ ดูรอบๆคันกันก่อนค่ะทุกท่าน เจ้าของพยายามถ่ายให้ดูหลายๆมุมนะคะ เพื่อที่จะได้ดูประกอบการตัดสินใจกันที่ดีนั่นเองนะคะ 89,000 บาท จัดได้เต็มฟรีดาวน์ค่ะ สดได้ผ่อนได้นะคะ จะไปเงื่อนไขไหนก็ได้ค่ะ เอาตามที่เราสะดวกเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อนะคะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจนะคะ ภายในค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้เบาะหนังค่ะทุกท่าน แอร์เย็นฉ่ำกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยก็ใช้งานได้ปกติขับขี่สบายคล่องตัวนะคะ พวงมาลัย power เบาๆค่ะทุกท่าน ภายในเป็นเบาะหนังกว้างขวางนั่งสบายไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ มีแต่ริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามกาลเวลาเท่านั้นนะคะ เครื่องดีค่ะ เครื่อง 1.8 นะคะ อัตราการเร่งดีขับขี่ได้สบายค่ะ สนใจนะคะท่านสามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ